คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ พบการระเบิดในอวกาศอันแปลกประหลาดที่แม้แต่นักดาราศาสตร์ก็ไม่สามารถอธิบายได้ ขอบคุณข้อมูลจาก บี บี ซี ดอท คอม ครับ นักดาราศาสตร์พบการระเบิดที่แปลกประหลาดและหายากประมาณ สิบสอง ครั้ง พวกมันอาจเป็นสัญญาณของหลุมดำชนิดพิเศษหรือไม่ นักดาราศาสตร์ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เมื่อบางสิ่งบางอย่างที่กว้างใหญ่ในส่วนลึกของอวกาศเกิดระเบิดขึ้น ส่งผลให้ในปี สองพันสิบแปด กล้องโทรทัศน์บนโลกจับการระเบิดที่สว่างและผิดปกติได้อย่างน่ามหัศจรรย์ ขณะเฝ้าดูการระเบิดที่อยู่ห่างออกไปราว สองร้อย ล้านปีแสง การระเบิดดังกล่าวสว่างขึ้นอย่างรวดเร็วและเจิดจ้ามากกว่าการระเบิดของดาวทั่วไปอย่างซูเปอร์โนวาก่อนที่มันจะหายไป ทำให้ได้รับฉายาว่า เอ ที สองพันสิบแปด Cow ซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่า The Cow หรือวัวในภาษาไทย โดยการระเบิดที่ดูแปลกประหลาดนี้มีขนาดใกล้เคียงกับระบบสุริยะของเรา นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นั้น นักดาราศาสตร์สามารถตรวจจับการระเบิดที่คล้ายคลึงกันได้อีกจำนวนหนึ่งทั่วจักรวาล ทั้งหมดมีลักษณะเหมือนกันคือเป็นปรากฏการณ์แสงสีฟ้าสว่างจ้าที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแบบชั่วคราว แอนนาโฮ นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคอร์เนลในนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐกล่าวว่าพวกมันมีความสว่างมาก ซึ่งเป็นที่มาของตัวอักษร L ในชื่อย่อ แอล เอฟ Bots ส่วนตัวอักษร B สื่อถึงสีอันเป็นผลมาจากอุณหภูมิของการระเบิดที่สูงมากถึง สี่หมื่น องศาเซลเซียส ซึ่งทำให้เกิดแสงสเปกตรัมสีฟ้า ส่วนอักษรตัวสุดท้ายในตัวย่อ O และ T มาจากข้อเท็จจริงที่ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นปรากฏในสเปกตรัมแสงที่มองเห็นได้ และมีอายุสั้นหรือเพียงชั่วคราว ในตอนแรกนักวิทยาศาสตร์คิดว่า แอล เอฟ Bots อาจเป็นซูเปอร์โนวาที่ล้มเหลว คือดาวฤกษ์ที่พยายามจะระเบิด แต่กลับยุบตัวลงแทน ทำให้เกิดหลุมดำที่ใจกลาง แล้วหลุมดำนั้นก็ค่อยๆกลืนกินดาวจากด้านในออกมา อย่างไรก็ตามมีอีกทฤษฎีหนึ่งที่กำลังได้รับความสนใจมากขึ้น โดยบอกว่าเปลวไฟของเดอะคาวปะทุขึ้นจากหลุมดำมวลปานกลางที่ยังไม่ถูกค้นพบซึ่งมันมักจะกลืนกินดาวที่หลงทางเข้าไปใกล้พวกมันมากเกินไป โดยรายงานวิจัยที่ตีพิมพ์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ได้อธิบายหลักฐานใหม่สำหรับแนวคิดนี้ และชี้ให้เห็นว่ามันอาจเป็นคำอธิบายที่เหมาะสมกว่า ความรู้สึกทั่วไปกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางนี้ แดเนียล เพอร์ลี นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูล จอห์น มัวร์ส กล่าวหากนี่เป็นเรื่องที่ถูกต้อง มันอาจเป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันการมีอยู่ของหลุมดำประเภทลึกลับนี้ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมที่หายไประหว่างหลุมดำที่เล็กที่สุดและใหญ่ที่สุดในจักรวาล และยังเป็นเบาะแสสำคัญของหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล นั่นคือสสารมืด เดิมทีเปลวไฟของเดอะคาวในปี สองพันสิบแปด ถูกตรวจพบโดยการสำรวจท้องฟ้าด้วยหุ่นยนต์ ใช้กล้องโทรทัศน์บนพื้นโลกที่เรียกว่า แอตลาส โดยระบบนี้จับภาพการระเบิดที่เกิดขึ้นในกาแล็กซี่ที่อยู่ห่างจากโลกประมาณ สองร้อย ล้านปีแสง เห็นได้ชัดว่ามันสว่างกว่าซูเปอร์โนวาทั่วไปถึง หนึ่งร้อย เท่า และมันก็หายไปภายในเวลาไม่กี่วัน ทั้งที่ปกติแล้วซูเปอร์โนวามักใช้เวลาหลายวันหลายสัปดาห์ หรือหลายเดือนก่อนจะหายไป และการระเบิดครั้งนี้ยังมีโครงสร้างที่แบนราบและแปลกประหลาด จากการสังเกตของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์ในสหราชอาณาจักร นับตั้งแต่นั้นนักดาราศาสตร์สามารถระบุเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันประมาณ สิบสอง ครั้ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นที่รู้จักกันในชื่อเล่นที่ตั้งเป็นชื่อสัตว์ต่างๆ ตามตัวอักษรที่พวกเขาใช้สุ่มเรียกการค้นพบทางดาราศาสตร์ เช่น แซด ที เอฟ สิบแปด เอ บี วี เค ดับเบิลยู แอล เอ ที่ถูกตรวจพบในปี สองพันสิบแปด มีชื่อเล่นว่าโคอาล่า ขณะที่ แซด ที เอฟ ยี่สิบ เอ ซิกเมล ซึ่งถูกค้นพบเจอในปี สองพันยี่สิบสอง รู้จักกันในชื่อว่าคาเมล หรืออูฐในภาษาไทย เอ ที สองพันยี่สิบสอง ที เอส ดี ที่เจอในปี สองพันยี่สิบสอง มีชื่อเล่นว่า Tasmanian Devil และ เอ ที สองพันยี่สิบสาม เอฟ เอช เอ็น ซึ่งพบในปี สองพันยี่สิบสาม มีชื่อเรียกว่านกฟิน หรือลูกกวาง นักดาราศาสตร์ค้นหาปรากฏการณ์นี้โดยใช้กล้องโทรทัศน์สำรวจและศึกษาพื้นที่ท้องฟ้าขนาดใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น พวกเขาก็สามารถส่งสัญญาณเตือนไปยังนักดาราศาสตร์คนอื่นๆ ผ่านบริการต่างๆ เช่น Astronomers Telegram ซึ่งเป็นกระดานข้อความออนไลน์สำหรับเหตุการณ์ด้านดาราศาสตร์ สัญญาณเตือนดังกล่าวมีจุดมุ่งหมายเพื่อกระตุ้นให้กล้องโทรทัศน์อื่นๆ หันกล้องไปทางนั้นและจับภาพไว้ด้วยความหวังว่าจะสามารถสังเกตปรากฏการณ์ดังกล่าวได้อย่างละเอียดก่อนที่มันจะหายไปจากสายตา โฮและเพอร์ลี เพิ่งค้นพบปรากฏการณ์ แอล เอฟ Bots อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งมีชื่อว่า เอ ที สองพันยี่สิบสี่ ดับเบิลยู พี พี แต่ยังไม่มีชื่อเล่น เรากำลังคิดถึง The Wasp หรือตัวต่อในภาษาไทย โฮกล่าว และบอกว่าการระเบิดครั้งนี้สว่างที่สุดนับตั้งแต่สังเกตเดอะคาวได้ และมันยังถูกค้นพบในช่วงต้นที่เกิดความสว่างขึ้น ซึ่งหมายความว่านักดาราศาสตร์ต่างๆ สามารถร่วมกันใช้กล้องโทรทัศน์จับภาพมันไว้ได้ รวมถึงกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลเพื่อศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนับตั้งแต่เจอเดอะคาว เพอร์ลีบอก การสังเกตการเบื้องต้นบอกเป็นนัยยะว่า The Wasp ไม่ได้เกิดจากซูเปอร์โนวาที่ล้มเหลว โดยในทางทฤษฎีนั้นดวงดาวจะแตกสลายไปเองขณะที่มันกำลังอยู่ในกระบวนการระเบิด โดยมีหลุมดำหรือดาวนิวตรอนมวลหนาแน่นก่อตัวขึ้นอยู่ภายในเปลือกของดาวฤกษ์ และระเบิดรังสีผ่านเปลือกของดาวฤกษ์ออกมา ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเครื่องยนต์กลาง ซึ่งช่วยอธิบายได้ว่าเหตุใดจึงเห็นเปลวไฟของเดอะคาวได้ในระยะสั้นๆบนโลก แต่เพอร์ลีบอกว่า The Wasp ดูเหมือนจะไม่มีสัญญาณของวัตถุใดๆที่ไหลออกมาจากการระเบิด ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดว่าจะเห็นได้จากปรากฏการณ์ดังกล่าว อย่างไรก็ตามเขาตั้งข้อสังเกตว่าการค้นพบปัจจุบันอาจเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น เรายังต้องวิเคราะห์ข้อมูลต่อ เขากล่าวเมื่อเดือนกันยายน สองพันสิบสี่ เจิ้งเฉา จากสถาบันวิจัยอวกาศเนเธอร์แลนด์และเพื่อนร่วมงาน ได้ตรวจสอบ แอล เอฟ Bots ที่ตรวจพบได้ครั้งแรกอีกครั้ง และพบหลักฐานที่ท้าทายทฤษฎีซูเปอร์โนวาที่ล้มเหลว จากการศึกษาการสังเกตการด้วยรังสี X ของปรากฏการณ์ดังกล่าว พวกเขาพบสิ่งที่ดูเหมือนเป็นแผ่นจานของสสารล้อมรอบการระเบิดนั้นไว้ หลังจากสร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์ของแผ่นจาน พวกเขาพบว่ามันมีลักษณะคล้ายกับเศษซากของดาวฤกษ์ที่กำลังถูกกลืนกินโดยหลุมดำมวลปานกลาง ซึ่งมีมวลประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งแสน เท่าของมวลดวงอาทิตย์ของเรา ส่วนหลุมดำที่มีขนาดใหญ่กว่านั้น อาจมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์เป็นล้าน หรือแม้กระทั่งพันล้านเท่า เมื่อดาวฤกษ์ถูกกินเข้าไป บางครั้งมันจะทำให้หลุมดำสว่างขึ้นกระทันหันจากชิ้นส่วนขนาดใหญ่ของดาวฤกษ์ที่ถูกกลืนเข้าไป ทำให้เกิดเปลวไฟเดอะคาว เหมือนกับที่นักดาราศาสตร์เห็นจากโลก ผมเชื่อว่าการศึกษาของเราสนับสนุนว่าหลุมดำมวลปานกลาง คือธรรมชาติที่แท้จริงของ เอ ที สองพันสิบแปด คาว และวัตถุ แอล เอฟ Bots อื่นๆที่คล้ายกัน เฉากล่าวแนวคิดอีกประการหนึ่งคือ แอล เอฟ Bots อาจเป็นกลุ่มของดาวฤกษ์ขนาดยักษ์ที่เรียกว่าดาววูฟราเย่กำลังถูกฉีกทำลายโดยหลุมดำขนาดเล็กกว่ามาก ซึ่งมีมวลเพียง สิบถึงหนึ่งร้อย เท่าของดวงอาทิตย์ของเรา ด้านไบรอัน เมชเกอร์ นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ทฤษฎีจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียในนิวยอร์ก คือหนึ่งในผู้ที่สนับสนุนแนวคิดนี้ โดยเขากล่าวว่าปรากฏการณ์นี้อาจเกิดขึ้นในลักษณะคล้ายกับการเกิดหลุมดำคู่ ซึ่งสามารถตรวจจับได้จากคลื่นความโน้มถ่วงที่พวกมันสร้างขึ้น เว้นแต่ว่าในกรณีนี้มีเพียงดาวฤกษ์ดวงเดียวเท่านั้นที่กลายเป็นหลุมดำ บางทีหลุมดำมวลปานกลางอาจเป็นแนวคิดที่มีเสน่ห์และเป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดในขณะนี้ หากมันถูกต้องนั่นหมายความว่า แอล เอฟ Bots เป็นโอกาสพิเศษที่เอื้อให้เราสามารถศึกษาหลุมดำขนาดกลางอันลึกลับนี้ได้ขณะที่นักดาราศาสตร์มีความมั่นใจพอสมควรว่ามีหลุมดำมวลปานกลางอยู่ในจักรวาล แต่ยังไม่มีใครพบหลักฐานที่ชัดเจน นอกจากนี้พวกมันอาจมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมที่ขาดหายไประหว่างหลุมดำที่เล็กที่สุดในจักรวาล กับหลุมดำมวลมหาศาลที่ใหญ่ที่สุด เช่นหลุมดำที่ใจกลางกาแล็กซี่ของเรา เนื่องจากปรากฏการณ์ แอล เอฟ Bots สามารถเปิดเผยตำแหน่งของหลุมดำมวลปานกลาง และจำนวนหลุมดำเหล่านั้นได้ แบบจำลองหลุมดำมวลปานกลางนั้นน่าตื่นเต้นมากที่สุด เพอร์ลีกล่าว มันยังคงเป็นเรื่องถกเถียงกันในชุมชนว่าหลุมดำมวลปานกลางมีอยู่จริงหรือไม่ เนื่องจากมีหลักฐานอยู่น้อยมาก หากต้องการรู้แน่ชัดว่าปรากฏการณ์ แอล เอฟ Bot คืออะไร เราจำเป็นต้องมีตัวอย่างของมันมากกว่านี้อีกมาก น่าเสียดายที่มันหายาก เพอร์ลีกล่าว และเสริมว่าหากมีข้อมูลของ แอล เอฟ Bot ประมาณ หนึ่งร้อย กรณี มันก็จะทำให้การค้นคว้ารุดหน้าต่อไปได้ เราอาจเข้าใกล้ตัวเลขนั้นมากขึ้นไปในปีหน้า เมื่อกล้องโทรทัศน์ในวงโคจรของอิสราเอลที่ชื่อว่าอันตราแซตเตรียมถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศ โดยคาดว่ากล้องนี้จะค้นพบ แอล เอฟ Bot ได้มากขึ้นในบรรดาปรากฏการณ์ชั่วคราวอื่นๆ ในจักรวาล เนื่องจากมีมุมมองกว้างมากถึง สองร้อยสี่ ตารางองศา ซึ่งเทียบเท่ากับการมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง หนึ่งพัน ดวง พร้อมกันบนท้องฟ้า ขณะเดียวกันกล้องโทรทัศน์อวกาศอื่นๆ เช่นกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวฟ ก็สามารถรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปรากฏการณ์ แอล เอฟ Bot เอกพจน์ได้ ตราบเท่าที่พวกเขาสามารถฝึกฝนให้มันหันไปในทิศทางที่เกิดการระเบิดขึ้น และยังเกิดแสงสว่างจ้า กล้องเจมส์เวฟจะสมบูรณ์แบบขึ้นมาก เมสเกอร์กล่าว อย่างไรก็ตาม การขอเวลาบนกล้องโทรทัศน์เพื่อทำการสังเกตการแบบนี้กลับเป็นเรื่องยาก ฉันเสนอเรื่องนี้ไปสองครั้งแล้ว โฮกล่าว แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ฉันจะลองใหม่อีกครั้งในปีนี้ จนกว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติม ความลึกลับของการระเบิดที่แปลกประหลาดเหล่านี้จะยังคงมีอยู่ สิ่งที่ชัดเจนก็คือปรากฏการณ์ แอล เอฟ Bot ได้พิสูจน์แล้วว่าแปลกประหลาดกว่าที่ใครๆคาดไว้มาก ผมนึกว่ามันจะเป็นโปรเจกต์เล็กๆสนุกๆทำครั้งเดียวจบ เพอร์ลีกล่าว แต่มันกลับกลายเป็นปรากฏการณ์อีกประเภทหนึ่งโดยสิ้นเชิง และยิ่งนานก็ยิ่งน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสารคดีจากคนค้นโลกครับ